สวัสดีตอนแลงๆกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าเอาก็ตัวแล้ว
อ๋อไปเลยดิ
สวัสดีจ้า
มาหาขุดกบขุดเขียดพี่น้องเอ้ยหาแนวอยู่แนวกินแล้ววะเอ้ยฮอดยามมื้อแลงแล้วก็ได้
มันสิได้อยู่บ่พี่น้อง
มันสิได้อยู่บ่นี่นะโตนลงไปเลยจักสิ
เขาเก่าไปเห็นยังหยานี่
จักแหล
มันหกบ่
มันหก
สิเอาออกนี่
เอาจักสิได้หยังแหละพี่น้องให้พากันมาหาจ้าค่ำมืดแล้วก็หาแนวกินบัดนี้ก็ได้
ได้กลางเว้นกาบ่ยอม
เออ เอากลางคืนต่อจ้า
เอากลางคืนต่อบ่ต้องนอนต่อมันเลยหาเยอะเอาฮอดปานนี้
บ่ต้อง เอออืมไปเลาะหาพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่อนนี้ก็หาบ่อนใหม่
ปีกายนี่ห้าคนเอานะมันสอนกันในนี้ด้วยเนาะ
อืม
เอาอันนี้
ปีกายนี่มากับบ่าวซอนพี่น้องน้องนี่นะ
ได้สิบเอ็ดโตเลยเนาะ
อืม
ก็ไปน้องตัวเนาะไม่ใช่คือจังเคยเรียกมากแต่คือหูเหมือนนี่นั่นเออเออ
แต่มีหูมีหางอีหยังอยู่
เห็นแต่เขาเบ้าอยู่แต่นี่เด้อะ
โอ้กูกินแกนปานนี้ก็สิอยากเข้าเบ้าอยู่บ่น้องควายอีดอนนี่แหละจ้าตำนานน้องควายอีดอนที่เพิ่นนั่นแล้วอืมน้ำก็อยากบกอยากหยังอยู่เนาะป่าซิวแล้วก็บ่อนลายอยู่พี่น้องเขาก็มาสอนอยู่ก็บ่จักอืม
คือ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 ลงซะลงที่ตรงซะ
อืมบ่ได้ให้เบิ่นบ่จักสองสามตู้
โอ้ยฉันไม่มีดี
มันคือบ่อยากมีรูบ่มันมักหินแห่เนาะกระปูมันก็บ่จ่อติอือเอ้าเอ้าอืมอืม
ลงน้ำซะละเนาะ
อืมอืมอืม
เฮ้ย
เอ้า
ลงลุดๆเขียดนั้น
เขียดเอาได้ใช้ของแข็งเอ้าเขียดเก่าจ้ามาปิ้งมาจี้เอาของก่อนพี่น้องเอ้ย
ลงสองตัว
อืม เขียดจ้ะหนึ่งตัวลงไปแล้ว
โอ้
เอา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 
บ่ถือจ้ะมันบ่
ถือ
บ่ถือจ้ะอัน
บ่ถือบ่
อืม โอ๊ย
เฮ้ย ลงไปอีกเลยดิ
ห่างเอ้ย
มันจักซ้อนเดี๋ยวนี้ไงหึ
มันลายโตมันซ้อนกันหลายเนาะ อือฮึโอเค เอาหูใหม่
ได้ตัวเดียวพี่น้อง
มันยืนบ่เที่ยง คนก็มันจะตกน้ำแล้ว
อืม
แล้วกบมันก็หลายๆ อืมนี่นี่สิได้กบอยู่ไปจังอัน
นะ ไม่ได้นี่เถาะ
ถ้ามันกินก็เด้อ
อืม อืม มาหาขุดกดยามแลงพี่น้องเบิ่งตะเวน เบิ่งตะเวนจ้า โอ้
โอ้ยตกมือ
ตะเวนพี่น้อง อยู่ประมาณนี้จ้ากำลังจะตกดินแล้ว
ฉัน จะได้
แต่ว่าสองนางนี้ไม่ได้หลับไม่ได้อยู่ไม่ได้พักค่ะ มาหาขุด มาหากินแรงพี่น้องเอ้ย อืม ลุ้น มันสิได้อีบ่ เอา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 อยู่เงินกับงานหลัง
อืม บ่อยู่บ่
อืม อืม
โอ๊ย
เอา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  ได้บ่
เขายี่ช่องตูแล้วมันได้อยู่บ่
ได้บ่
มันนี่มันออกแล้วอัน โอ๊ยได้หมดช่อง
เอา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 
ได้หมดช่อง ได้หมดช่อง
พูดเกือบลกกันเด้อพี่น้องพูดเกือบลกกันเด้อ
นี่ใช่แต่ภาษาหลงโต้งเหรอนี่
อืม ได้สองตัวพี่น้อง เออเกียดกาวจ้ามีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
แต่ภาษาหลงโต้งแล้วมันเข่าโต้งภาษาหลง
อืม
ยังอยู่อัน
มันซ่อนกันเนาะเขียดกันได้เนาะ เอา
หมดแล้ว
อืม
หมดแล้วหมดแล้วโอ้โหไม่
อืม อ้าวลุ้นพี่น้อง น้องนี่เฮาสิได้กบบ่ตอนนี้ได้แต่เขียดจ้า ได้เขียดแล้วสี่ห้าตัว เราจะได้กบไหม น้องนี้เนี่ย มิจีลี
ยังไม่มีกบเลย
เขาก็บ่ได้มาขุดเนาะฮอดพี่เนาะ
อยู่บ่ฮู้แนะนำกบนะ
อืม
ปีกายมันมีหูแล้วมันมีกบอันนี้มันบ่มีหู มันคือบ่มีหู
อืม ท้องท้อง ท้องห้องเกาเกาแกะๆพี่น้องเอ้ย อืม อ้าว มีจีรี มีจีรี
นี่หูนี่กันได้นะ อืมหูนี่นะกันได้นะกบนะโอ้หู
คันมันเข้า
อืม
คันมันสิเข้า
ดูก่อน
มันจะเข้านะกบก็ได้
กดมาก็เด้อสองหูนี่แต่สิได้กบอยู่ได้
อืม อืม โอ้ย
มันคือสุดไว้ที่ซะ
อืม มีจีรี ดินก็ดินแก่นพี่น้องเอ้ยนอนดิน มังหินจ้า มาหาขุดแถวหนองพี่น้องเพราะว่ากบมันมักอยู่แถว หนองแต่ว่ามันเข้าหูหั่นเด้พี่น้องคันแถวทงเขาก่อนไปหาขุดไปแล้วจ้า เออ สิบ่ได้จักโตบ่ปีนี้ ปีกายนี้ว่าได้สองสาม ปีนี้ยังบ่เห็นหน้ากบเลย มิดจีรี
แต่ว่ามีได้อ่าน
มิดจีรีบันเทิงศิลป์
บ่มี
อืม
บ่มีสิแม่น น้องพญาจันเบี้ยมันไปเขาหูอยู่ใช่เนาะคนน้องมันบ่เนาะ
จักเลย ฟังเสียงกลพี่น้อง
กบยังอยู่
แข็งลีลอ
เดี๋ยวเบิดบ่กบยังเห็นกันยากอยู่นะ
ลุ้นลุ้น อ้าว
โอ้ยเอาแต่เบิ่ละเขียดหน้านะ
เขียด
โอ้
อ้าว
ย
ได้บ่
ได้แล้ว
เขียด ได้กินแต่เขียดนี่บ่ ได้กินแต่เขียดนี่บ่พี่น้อง
เป็นได้ง่าย
อืม
มีกบจังจะเขียดนะ
อืมนี่ห้องนี้มันยังอยู่น้ำตอนทำมาน่ะดวกเดียกดวกเดียกอยู่น้ำผู
โม่ มีเรื่องลายหูอยู่มันก็ได้กบแต่ว่าตีกบอยู่
โอ้ย ทำมันได้นี่เถอะ ยังบ่เห็นหน้ากบเลยนี่
ไปเงียบก่อนอย่างนี้
อืม สภาพพี่น้องเอ้ย มือมือหึงเด้ นะคะ มาหาขุดกบขุดเขียด เราได้กันกี่ตัวแล้วนี้เขาอนุญาตสองเบิ่งกันนะจ๊ะทุกคน ได้เขียดอยู่สามสี่ ห้าตัวจ้ะ ได้เขียดห้าตัวพี่น้องอืม เขียดห้าตัวจ้า ปิดไว้ ห้าตัวห้าตัว นะคะ
กบมันก็เป็นน้ำเนาะ
อืม มิดอิมซิม
ผู้คดบ่
ชิบได้อลีบอสจากโตหนึ่งที่นี่นะฮึ อืม ก่อน
แต่กบอันนี้ได้ล้านแล้วก็สิทำหมดจ้ะ
อืม
ก็ฮู้อยู่ไส
เอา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 อายุ
ได้แล้วได้แล้ว
เขียดพี่น้องเอ้ยแต่เขียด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 อืม
อะไร เรียนก็
พจนะกาดำแล้วแต่เขียดโม่นี่บ่ว่าอยากเห็นหน้ากบจักโตก็บ่เห็น
ที่จะเขียนไม่ได้เนาะ
อืม
ดูจุดจริง
เบิ่งผลงานก่อนพี่น้องเนาะอยู่ที่น้องเดี่ยวจะได้กบ
มาแย่อยู่นี่อ่ะ
บ่สองสี่หกตัวเหรอสองสี่หกตัวพี่น้องโอ้ยได้เขียดโม่หกตัว
มาแย่ แต่ว่าล่างขีดไม่ใช่
จ้า เออฉันนี่ก็พอกินแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เหรอ
ฮะ
ล่างขีดไม่ใช่เขียนเรื่อยๆนี่
เอ้าน้ำก็มีก็ล้างกว่าได้หกตัวเขียดหกตัวพี่น้องโอ้โหว่าสิเห็นหน้ากบก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยฮะเอาอันนี้บอลนกนอนอันนี้ขี่ยายอยู่นี่อืมอืมไปพี่น้องลาพระจากพี่น้องเอ้ยบ่เห็นหน้ากบจ้าได้เขียดหกโต
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แล้วจะนำลา
จังสิยังบ่ได้อันพากันเมื่อจ้ายังสิไปต่ออยู่จ้านะคะติดตามคลิปหน้าจากช่องเจตุ๋ยกันแล้วกันพี่น้องสวัสดีจ้า
จ้าจะไปต่อนะคะไปแล้ว จ้าไปแล้วสบายดีจ้า